แกะกล่อง OPPO Find X เก้า Pro กับมือถือที่สเปคเรื่องกล้องถือว่าให้มาจัดเต็มมาก พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้ากับตัวนี้ Oppo กับตัว Hasselblad เรื่องกล้องถือว่าให้มาจัดเต็มสุดๆนะครับ พร้อมด้วยในการแกะกล่องตัวนี้ให้มาคือมีตัวเคส ซึ่งบอกเลยว่าตัวเคสให้มาในกล่องถือว่าดีจริงครับ เนื้องานของตัวเคสผิวสัมผัสถือว่ามี feeling ที่มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ มาดูว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างกับตัว OPPO Find X เก้า Pro ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ในการดีไซน์มีความสวยงาม แล้วก็มีตัว white balance ของเครื่องถือว่าทำออกมาได้ดีจริง มีความพรีเมียม มีความสวยงามจริงครับ พร้อมด้วยแบตให้มา เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อพร้อมด้วยกล้องให้มาถึง สาม เลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ เลนส์ Normal ห้าสิบ แล้วก็เลนส์ Tele ให้มา สองร้อยล้านในการซูมถือว่าทำออกมาได้ perfect มาก ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีสายชาร์จให้เรามาเนาะเป็นพอร์ต Type A to C แล้วก็มีเคเบิลจิ้มซิมแล้วก็มีหัวชาร์จ ซึ่งรองรับในการใช้งาน SuperVOOC ก็คือ แปดสิบ วัตต์นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริง มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างในการดีไซน์ ซึ่งตัวนี้มีปุ่มให้เราในการใช้งานคือปุ่มที่ button ในการควบคุมกล้อง ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก หรือว่าปุ่ม shortcut บริเวณด้านบนหรือว่าตัว snap ผมตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับนี่แล้วก็ปุ่มลดเสียง แล้วก็หน้าจอให้มานะครับ เป็นหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว กับหน้าจอที่ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์หน้าจอ support ทุกรูปแบบเพราะว่าเป็นหน้าจอตัวท็อปของมือถือให้มาขอบจอมีความบางเพียง หนึ่งจุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรทำให้ขอบจอมีความสมดุลจริงครับ ตัวกล้องบอกเลยว่าสุดจริงกล้องหน้าให้มา ห้าสิบ ล้านนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ perfect มาก พี่ชอบในการจัดวางตำแหน่งและความพรีเมียมของตัวเครื่องเลยถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริง ซี พี ยู ให้มาถือว่าเล่นเกมสบาย ตัดต่อสบายกับ ซี พี ยู Dimensity นะผม เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ถือว่าเป็นรุ่นท็อปของ ซี พี ยู ณ ปัจจุบันตัวนี้เลย ถือว่าทำออกมาได้สุดยอดจริงผมสำหรับตัว OPPO Find X เก้า Pro ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสุดจริง ผิวสัมผัสโคตรดี feeling โคตรดีว่าผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงกับตัวนี้นะครับ